สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาแกะพัสดุกันนะคะ อย่างแรกเราจะมาแกะกันเลย เริ่ม แกะ กันได้ มาลองดูกัน ว่ามันจะเป็นอะไร ทุกคนน่าจะทายถูกนะคะระวังมือกันนะคะแกะมีดอะ
ระวังมือนะคะบอกเลย
ต้องระวังมือกัน นี่ มามาแกะกันต่อแกะกันต่อ ก็คือ มันก็คืออะไรฉันยังไม่รู้
แกะก่อน
แล้วเราจะเราลองรอต่อไปกล่องต่อ
มีกี่ชิ้น
มีสัก หน้าตาฉันยังไม่รู้นะคะ
อืม
มีสองชิ้น มีสอง มาเรามาแกะดูกันเอานี้ก่อน
อ่ะแกะ ค่อยๆกรีดนะคะ
ใช้กรรไกรเหมือนเดิม
ค่อยๆกรีดนะคะ
แล้วก็ค่อยๆฉีกจะดูของข้างใน
นิ้วนะคะลูก
จะทำเหมือนเดิมอะ จะทำแบบ แบบ เฮ้ค่อยมี คืออะไรอ่ะ คืออะไรเหรอคะ
คืออะไรกันนะ
มันคืออะไรกันนะมันคืออะไรกันนะ เรามาลองดูกัน
ไม่สิ
นะ มันก็คืออาชาโด
แต่งหน้าแต่งคิ้ว
แต่งหน้าของแต่งคิ้วของพวกเรากัน ยังไม่หมดนี่นะ
แกะ อันนี้แกะ
อันนี้ต้องแกะดูกันคืออะไร มันเป็นลิปนะคะเป็นลิปเป็นลิปมีกระจกมาด้วย
เดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้าให้ดูวันหลัง
เราจะแต่งหน้าให้ดูกันนะคะวันหลัง อันต่อมาเป็นลิปน่ารักมากเลยนะคะเป็นลิป
ลิปมัน
ลิปมันเนี่ยค่ะน่ารักไหม
อันนี้
น่ารักมาก น่ารักมากน่ารักที่สุดเลยค่ะ อันต่อมาเป็นลิปอีกแล้วค่ะ
แกะ
แกะดูค่ะ แกะดูก่อนแต่ยังไม่ทา ไว้ทาวันหลัง
เราจะมาแต่งหน้าให้ดูวันหลัง
เราจะแต่งหน้าให้ดูกันวันหลังแต่จะแกะ เป็นลูกโบ ที่จะแกะกันแบบไหนคะ ขอเกานะคะคันค่ะ นี่ นี่มันหมุน หมุนค่ะ หมุนกันนะ ดูลิปแดง ลิปแดงเป็นรูปโบเราก่อน
อ๋อ
นี่ นี่ค่ะ ลิปโบนี่
ชิ้นสุดท้าย
อันสุดท้ายชิ้นสุดท้ายชิ้นเด้แป้งครับแป้งแป้ง
แปรงปัด
แป้งปัดค่ะขอดูค่ะ
มีผิดกันบ้างนะคะ
พี่พี่จะว่าแป้งปัดแป้งปัด แป้งปัด
ดูของทั้งหมด
ดูของทั้งหมด ก็จะมีแค่นี้นะคะ มี ปัดสองอัน ลิปมันหนึ่งอัน น่ารักมากแล้วก็ลิป อีกอีกหนึ่งอัน ลิป ลิปก็ลิปอีกอันนึง ก็ปัดนะคะแค่นี้นะคะ
จบ
จบแล้วนะคะจบ
พบกันครั้งหน้านะคะ
พบกันครั้งหน้านะคะ ต่อไป
ติดตามด้วย
ตามด้วยนะบ๊ายบายกดไลค์กดแชร์กดไลค์แล้วก็กดแชร์ บายบาย